ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่ผมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการลง mod ตัวจิ๋วนะครับ หรือชื่อว่า More Player Model จะเป็นอย่างไรไปรับชมภายในคลิปกันเลยครับผม ที่การลง mod ตัวนี้นะครับ ผมจะมีลิ้งก์ในส่วนของตัว mod นะครับ อยู่ใต้ description นะครับ สามารถกดลิ้งก์เข้าไปได้เลย ในส่วนนี้ผมขอ copy ก่อนนะครับผม copy มานะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดที่ Google Chrome ของเรานะครับ หรือใครที่เป็นกดลิงก์มาแล้วก็จะเข้าให้เองนะครับผม ผมวางก่อนนะ วันนี้ผมจะมาสอนในส่วนของการลงเวอร์ชัน1.2.2 นะครับ เรามากดที่ตรงคำว่าไฟล์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ภาษาไทยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคครับ จากนั้นเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ วันนี้ผมจะลงเวอร์ชัน1.2.2 นะครับ ผมจะลงตัวเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของตัว 1.2.2 นะครับ 500,000 ดาวน์โหลดนะ โอเคครับ เรากดตรงสีส้มดาวน์โหลดลงมาเลยนะครับ จากนั้นให้เรารอ 5 วินาทีนะครับผม ในส่วนนี้เราไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ เรารออย่างเดียวนะ โอเค ถ้ามันขึ้นเป็นแจ้งเตือนอย่างนี้นะครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ ให้เรากดคำว่า keep ที่แปลว่าจัดเก็บนะครับผม จากนั้นครับ ให้เราไปลงตัว Forge นะครับ ซึ่งตัว Forge นะครับ อยู่ที่ว่าเราจะเล่นเวอร์ชันอะไร เราก็ไปลงเวอร์ชันนั้นมานะครับ พิมพ์คำว่า Forge ใน Google Chrome นะครับ กด Enter ลงไปนะฮะ จากนั้นครับผมให้เรากดเข้าไปในลิงก์แรกเลยนะครับ เมื่อกี้เราลงเวอร์ชัน1.12.2 มานะครับ เราก็ต้องเลื่อนหาคำว่า 1.12 นะครับ แล้วก็เวอร์ชัน1.2.2 นะครับผม พอมาหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้เรากดคำว่า installer ตรงนี้เลยนะครับ หรือโปรแกรมติดตั้งนะครับ ก็กดลงไปเลยนะฮะ โอเค ในส่วนนี้ให้เรารอ 5 วิ 6 วินาทีประมาณนั้นนะครับ มันจะมีคำว่า skip ขึ้นมานะครับ ให้เรากด skip ได้เลยนะครับ มันจะทำการดาวน์โหลดให้เองเลยนะครับผม โอเคครับ ในส่วนของหน้าต่างนี้ปิดไปได้เลยครับผม เรามาลงในส่วนของ Optifine ดีกว่านะครับ ทำไมต้องลง Optifine นะครับ เพื่อให้ตัวเกมนั้นมีความลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับผม ด้วยการลงนะครับ ให้เรานั้นกดที่คำว่า show all version นะครับ show all version นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะแปลว่าแสดงทุกเวอร์ชันนะฮะ กดมาปุ๊บเลื่อนลงข้างล่างครับ เลือกให้ตรงกับเวอร์ชันที่เราต้องการเล่นนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเล่นเวอร์ชัน1.2.2 นะครับ ผมก็โหลดตัวเวอร์ชัน1.2.2 มานั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ลง mod แล้วเกิดอาการบั๊กที่ Optifine นะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ นี่นะ ถ้าเวอร์ชันตรงนี้นะครับของเราไม่ตรงกับตัว Forge นะครับ จะทำให้เกิดอาการบั๊กได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าใครไม่บั๊กก็ไม่เป็นอะไรนะครับผม แต่แนะนำว่าให้มันตรงกันก็จะดีที่สุดนะครับผม โอเค เรามากดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะฮะ โอเค ในส่วนนี้ก็รอ 5 วินาที 6 วินาทีประมาณนั้นนะครับ กด skip ครับผม กด skip เสร็จใช่ไหมครับ จะเด้งหน้านี้มานะครับ ให้กดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้ไม่มีอะไรกดปิดไปได้เลยนะครับ โอเคครับ ในส่วนนี้จะขึ้นเหมือนกับตัวนี้นะครับ ให้เรากดคำว่า keep หรือถ้าเป็นภาษาไทยจะบอกว่าจัดเก็บนะครับผม โอเค เรากดไปเลยนะครับ โอเค เรารอสักพักหนึ่งนะครับ ให้ตัวดาวน์โหลดมันเสร็จสิ้นก่อนนะครับประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นครับผมให้เราหุบหน้าตรงนี้ลงมาโดยการกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ลากไฟล์ออกมานะครับ ทั้ง 3 ไฟล์ที่เราโหลดมาเลยนะฮะ โอเคครับ ของใครที่ไม่ขึ้นแบบผมนะครับ คือไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ผมเคยดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปทำอย่างไรนะครับ เราไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วนะครับผม เราใช้แค่ 3 ตัวนี้นะครับ วิธีการแรกนะครับ ลากตัวนี้ออกมานะครับ ที่เป็นตัวฟอนต์ของเรานะครับผมตัวนี้นะ กดดับเบิลคลิกเข้าไปครับผม จะแสดงหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดโอเคเลยนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดโอเคไปเลย หน้าต่างนี้จะหายไปเองนะครับผม ในส่วนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นครับให้เรากดคำว่า กดตรงคีย์บอร์ดเรานะ กด Windows R นะครับ แล้วกด ตรงนี้นะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะ %app data % ใครที่พิมพ์ไม่ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อความนี้ไว้ใต้ description แล้วก็ไปกด copy แล้วก็เอาไปวางลงได้เลยนะครับผม กดโอเคนะครับ จากนั้นให้เราหาคำว่า .minecraft นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะอยู่อันที่2อันที่3ของผมอยู่อันแรกนะครับ วิธีการนี้นะครับสามารถลงได้ทั้ง ID เถื่อนและ ID แท้นะครับผม กดที่ mod นะครับ ในส่วนของใครที่ลง mod เป็นครั้งแรกนะครับ จะไม่มีโฟลเดอร์นี้นะ วิธีการทำโฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดคลิกขวาตรงที่ว่างๆนะครับ ตรงนี้นะ แล้วกดที่ new นะครับ ลากมาตรงที่ new นะครับ กดที่โฟลเดอร์นะครับ เปลี่ยนชื่อ new folder เป็น mod นะครับ แล้วเติม s นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นลาก 2 ไฟล์นี้เข้ามาใน mod นะครับ ในโฟลเดอร์ mod เนาะ กดกากบาทปิดได้เลยครับผม จากนั้นให้เราเข้า Minecraft ของเราได้เลยนะครับ อ๋อ Minecraft อัปเดตอีก โอ้โห นะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ จากการที่เราลงตัวฟอนต์มานะครับ จะขึ้นหน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างแรกเลยนะครับ ให้เรานั้นกดเลือกตัวนี้มาเลยนะครับผม แล้วกด play ได้เลยสำหรับใครที่ขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่ขึ้นหรือไม่เจอในหน้าต่างนี้นะครับ ให้เรากดมาที่ installation ตรงนี้นะครับ แล้วกดที่ new installation นะครับ จากนั้นมาดูตรงที่เวอร์ชันครับผม แล้วก็กดตรงนี้นะครับ หาตัวฟอนต์ที่เราโหลดมาเมื่อตะกี้นี้นะครับ โอเค ในส่วนนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ ถ้าหากใครมีอยู่แล้วนะครับผมทำให้ดูเนาะ คนที่โหลดมาแล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ อย่างเช่นผมจะเอาตัว 1.12.2 นะครับ ตัวนี้แล้วกันนะครับ ปกติผมใช้ตัวนี้นะ ให้เรากดที่ตัวนี้ด้วยนะครับ พอเราเลือกตัวนี้มานะ กดตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น4 กิกนะครับ ตรงนี้คือการใช้แรมของเครื่องนะครับ หากใครมีแรม 8 ให้ใช้สัก4 กิกนะครับ ใครมีแรม 16 ก็ใช้สัก6 กิกนะครับ ก็จะทำให้ Minecraft ของคุณนั้นลื่นขึ้นนะครับผม โอเค ผมจะใช้สัก4 กิกนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ เขียวๆตรงนี้นะ create เลยนะครับ พอเรา create มานะครับ จะขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เรากด play เลยนะครับผม ปุ๊บ ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ กด play ได้เลยนะครับผม ส่วนในที่เถื่อนนะครับ ก็กดตรงที่ให้เลือกเวอร์ชันนะครับ แล้วก็ลงข้างล่างสุดก็จะมีให้เลือกนะครับผม โอเคประมาณนั้นนะครับ ในส่วนนี้ให้เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะทำการเข้ามาครับให้นั่นเองนะครับโอเคครับ ตอนนี้เข้าสู่ในส่วนของเกม Minecraft แล้วนะครับ ให้เรามาลองดูกันนะครับว่า mod ติดหรือเปล่านะครับ กดที่ Single Player เลยนะครับ Create New World นะครับผม ปรับเป็น Creative เนาะ แล้วกดสร้างโลกมาเลยนะครับ ตอนนี้ก็สร้างโลกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเราจะสามารถตรวจสอบได้อย่างไรว่าแบบ mod ติดหรือยังนะครับ ให้เรานั้นกดที่ F12 บนคีย์บอร์ดของเรานะครับผม กด F12 นะ F12 ปุ๊บ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาแสดงว่า mod ติดแล้วนะครับผม ในการใช้งานนะครับ กดที่ editor นะครับ หรือคำว่า edit เนาะเฉยๆเลย ในส่วนของนี้นะครับ จะเป็นการแต่งตัวนะครับ ในส่วนของ skin เราเนาะ อย่างเช่นผมจะเอาปีกแล้วกันเนาะ เอาปีกนะครับ แล้วก็กดที่ปีกเสร็จใช่ไหมครับ มาตรงที่ท้ายนะครับ ตรงนี้จะแปลว่าไม่อยู่นะครับ ไม่มีนั่นเองนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ นี่จะเป็นปีกที่เราต้องการนะครับ จะเป็นปีกเอาไว้บินหรือเอาไว้ล่อนก็แล้วแต่เนาะ ประมาณนี้นะครับ นี่อเลท่าก็เอาไว้แค่ล่อน อันนี้ก็ปีกเอาไว้บินนะครับ ในส่วนนี้ โอเคครับผม แล้วก็ในส่วนของสีนะครับ สามารถปรับแต่งได้เนาะ ประมาณนี้นะครับ ให้โชว์ไหม หรือไม่ให้โชว์ ในส่วนของปีกก็สามารถมากดตรงนี้ได้นะครับ มีหลายแบบครับผม ประมาณนี้เนาะ โอเค ผมจะเอาแบบนี้แล้วกันนะครับ ไอ้พวกนี้ก็สามารถปรับแต่งได้นะ อยู่ที่เราชอบนะครับ ว่าจะเอาแบบไหนนะ โอเค นี่ในส่วนของหางเรามาดูกันว่าติดหรือเปล่านะครับ ก็ติดนะครับผม โอเค โอเค ประมาณนี้นะฮะ <coughs> โอ้เสลดติดคอนะครับช่วงนี้ นี่ก็จะเป็นส่วนของ Entity นะครับ Entity คืออะไรก็เป็นพวกสัตว์ที่อยู่ในเกม Minecraft นะครับ เวอร์ชันนั้นๆนะฮะ เป็นไงครับผม น่ารักที่สุดเลยนะครับ นี่เป็นไง โชว์ โอเค เราสามารถเปลี่ยนได้เยอะแยะเลยนะครับ จะเป็นกระต่ายก็ได้หรือจะเป็นแกะอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผม Reset to Player นะครับ เพื่อเป็นกับเป็นสภาพเดิมนะฮะ ในส่วนของ Option นะครับ ในส่วนนี้คือ Skin URL นะครับ ถ้าใครเป็นID เถื่อนนะครับ สามารถเปลี่ยน skin ได้ที่ตรงนี้เลย ID แท้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยการที่คัดลอกในส่วนของ URL นะครับ มาลงนะฮะ ก็จะสามารถใช้ skin นั้นๆได้นั่นเองนะครับผม ในส่วนของสเกลนะครับ สเกลคืออะไร ในส่วนนี้คือหัวนะครับ ถ้าเราปรับนะครับ หัวเราจะใหญ่ตามหรือเล็กตาม นี่แล้วแต่เราชอบนะครับ ผมจะปรับให้หัวใหญ่เลยนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้จะปรับให้ต่ำลงไปเลยนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ในส่วน mod นี้นะครับผม เป็นไงครับ น่ารักที่สุดเลยนะครับเพื่อตกน้ำนะฮะ โอเค โอ้เป็นไงนะครับผม วิธีการลงง่ายไหมครับ ถ้าง่ายก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe นะครับ วิธีการลงของผมนะครับ หากใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย ใคร error ตรงไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ผมจะช่วยเหลือทุกอย่างนะครับที่ผมรู้นั่นเองนะครับผมในส่วนนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผม โอเคครับ อ้าว นอนเฉย ในส่วนวิธีการนอนให้ลองกด Z นะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีนั่งด้วยเนาะ ผมจำไม่ได้แล้วกดอะไรนะครับ แต่ผมจำได้ว่านอนเนี่ยกด Z แน่ๆครับผม นี่เป็นไงน่ารักนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนั่นเอง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ ก็ขอโทษด้วยกันนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปประมาณ 1 เดือนเลยเนาะ ก็คือไม่ค่อยมีเวลานั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนี้บ๊ายบายครับผม